สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรายการโสภณสิริพาทัวร์ วันนี้นะคะเราพามาอยู่กันที่องค์พระปฐมเจดีย์แลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครปฐมค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์ถือว่าเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในไทยเลยนะคะทุกคน เชื่อว่าสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าอโศกประมาณ สองพัน ถึง สองพันสามร้อย ปีแล้วค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์ตั้งอยู่ณอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยทวารวดี และอาจเป็นเจดีย์แห่งแรกของดินแดนสุวรรณภูมิ ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่โดยรัชกาลที่สี่ โดยสร้างเจดีย์ทรงลังกาครอบเจดีย์องค์เดิมไว้ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวนครปฐมนะคะ ก็คือพระพุทธรูปศิลาขาว ประทับนั่งห้อยพระบาทปางปฐมเทศนาค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้ไหว้พระกันเสร็จแล้ว และเดี๋ยวชมพู่นะคะจะพาไปชิมรอบๆองค์พระกันว่ามีร้านไหนเด็ดร้านไหนดังบ้าง ตามไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ตลาดล่างเดี๋ยวจะพาไปชิมบ้าบิ่นแล้วก็ของกินรอบองค์พระกันค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านขนมบ้าบิ่นร้านดังขององค์พระเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชิมให้ดูว่าเป็นไง อืม อร่อยมากทุกคน เนื้อมะพร้าวแน่นมากค่ะ ข้างใน และตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบนายชวนร้านดังของชาวนครปฐมเลยนะคะ ใครมาก็ต้องห้ามพลาดเลยร้านนี้ นี่นะคะทุกคนได้มาแล้วข้าวหมูแดงหมูกรอบปกติเนี่ยเขาจะมีข้าวหน้าไก่ด้วยแต่ว่าวันนี้หมดค่ะ แต่เรามาชิมกันเลยนะคะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม หมูกรอบกรอบมากค่ะทุกคน อุ่นใจทุกการเดินทางกับโสภณสิริโบรกเกอร์ นึกถึงประกันภัยนึกถึงโสภณสิริ และในตอนต่อไปนะคะ โสภณสิริจะพาไปที่ไหน เชิญติดตามตอนต่อไปเลยนะคะ